วันนี้เราจะพามาดูกล้วยนวลกันนะ เป็นกล้วยพันธุ์โบราณ บางที่เขาค่อนข้างจะหายาก นี้ใกล้สุกแล้วนะ อันนี้เป็นกล้วยสุก เอาไปบ่มให้งอมอีกนิดนึง ออกสีดำๆจะกินง่าย มีรสชาติหวานหอม กล้วยชนิดนี้ใช้เมล็ดขยายพันธุ์นะ ใช้เมล็ดในการขยายพันธุ์จะไม่มีหน่อ อันนี้เป็นลักษณะต้นของกล้วยนวล แบบนี้นะ เมื่อกล้วยแก่ได้ที่ก็จะเริ่มทยอย สุกเรื่อยๆ หัวเหลืองๆนี่ฮะ เป็นกล้วยที่มีเมล็ดเยอะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ลักษณะภายในผลกล้วยกันนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของกล้วยนวล ที่เริ่มเหลืองและเริ่มสุก ผิวมีขนาดนี้เราก็จะเก็บลงมาบ่มป้องกันหนอนเจาะ ถ้าทิ้งไว้ให้สุกคาต้นแล้วหนอนจะชอบกินครับ บ่มให้จนเปลือกเป็นสีดำ เขาจะหวานและมีกลิ่นหอมมาก เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขานะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของผลกล้วยนวลที่เราเก็บลงมาบ่ม เพื่อป้องกันหนอนเจาะ จะได้รับประทานอย่างอร่อย นี่นะ ผิวดำๆอย่างนี้ ลักษณะนี้ก็คือสุกงอมนะ กลิ่นจะหอม ลักษณะเนื้อด้านในก็จะประมาณนี้นะ เป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวผมแกะให้ดู ก็จะเป็น ขาวๆแบบนี้นะ ตอนนี้กลิ่นหอมฟุ้งมากเลย เดี๋ยวผมจะปาดให้ดู ขนาดเมล็ดด้านในนะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะที่ เอาเนื้อออกให้ดูด้านข้างนะครับ นี่ก็จะเป็นเมล็ดของเขา อันนี้แค่สองร่องนะจะปกติจะมีอยู่สาม ฝั่ง ตรงนี้ก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าเมล็ดนะที่มองเห็นได้ชัดเจนตอนนี้ แต่บางผลนี่ก็ มีมากถึงยี่สิบเมล็ดนะครับ ก็จะมีอยู่ มีอยู่ฝั่งนี้อีก ที่เป็นเมล็ด เป็นกล้วยที่ใช้เมล็ดในการขยายพันธุ์อย่างเดียวนะครับ จะไม่มีหน่อ กล้วยนวล กล้วยยวน ลักษณะหัวปลีจะมีสีเขียว ต้นใหญ่ หัวปลีแล้วก็หยวกนี่ทำอาหารอร่อยมากครับ เป็นพันธุ์กล้วยที่ ถ้าเราไม่ตั้งใจขยายพันธุ์จริงๆจังๆก็คืองอกยากมาก กล้วยหนึ่งเครือนี้ถ้าเรารับประทานแล้วเราเอาเมล็ดทั้งหมดไปหว่านทิ้งไว้ให้เกิดเองตามธรรมชาติ ผมเห็นแต่ละปีเกิดไม่เกินห้าต้นครับ แค่นั้นจริงๆ เพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื่อง ศัตรูทางธรรมชาติเช่นมดแมลงปลวกอะไรต่างๆที่ กัดแทะเข้าไปกิน เนื้อด้านในเมล็ดจนเกิดความเสียหายนะครับ ก็จะมีบางเมล็ดคือส่วนน้อยมากจริงๆ ที่ งอกออกมาเป็นต้นใหญ่ได้ ก็ลองนับดูเฉลี่ยอยู่ที่ลูกละยี่สิบ ลูกละสิบห้าเมล็ดแล้วกันครับ เครือหนึ่งนี่มีไม่อย่างต่ำคือสองร้อยเมล็ดหรือสองร้อยผล สองร้อยผลคูณสิบห้านี้ก็ขั้นต่ำก็ สามพัน เมล็ด แล้ว สามพัน เมล็ดเนี่ยอัตราการงอกเต็มที่ก็แค่ ห้าถึงหก ต้น มันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากนะครับ แต่ถ้าเราตั้งใจเพาะเมล็ดอย่างจริงๆจังๆเนี่ยก็ น่าจะขยายพันธุ์ได้ปริมาณมากๆอยู่ ซึ่งเมล็ดเป็นเมล็ดที่ สมบูรณ์เลยล่ะครับ มีเปอร์เซ็นต์งอกที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ละเมล็ด เนี่ยเราบางบางทีก็ อย่างคนแก่รับประทานเนี่ยเขาจะใช้ค้อน ใช้ค้อนทุบลงไปที่ผล อย่างคนแก่รับประทานนะครับจะใช้ค้อนทุบลงไปที่ผล เพื่อให้ มีความนิ่ม แต่จะไม่ทุบแรงนะ ทุบให้นุ่มๆหน่อย อย่างนี้ครับ เห็นไหม เนื้อด้านในจะนิ่ม จะกินง่าย เมล็ดจะร่อน อย่างนี้นะ นี่คือลักษณะการรับประทานถ้าเป็นคนแก่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู ลักษณะของเมล็ด ว่ามีขนาดใหญ่แค่ไหนนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของเมล็ดกล้วยนวลเนี่ยมี ขนาดเมล็ดที่ใหญ่มาก อันนี้นะ อันนี้คือเมล็ดที่ออกมาจากผลกล้วยจริงๆนะครับ นี่ ด้านนี้เป็นด้านที่ เขาจะงอกออกมา เมล็ดใหญ่ เป็นเมล็ดที่สมบูรณ์นะฮะก็ตอนนี้ก็รอกำลัง ทำการ เพาะขยายพันธุ์เพื่อให้ได้จำนวนมากๆ เพื่อมี พี่น้องผู้รับชมท่านใดสนใจเราก็มีพร้อมบริการนะครับ เป็นกล้วยที่ ใช้ประโยชน์ได้ทั้งปลี ทั้งหยวกแล้วก็ผลนะผลรับประทานปลีก็ใช้ทำอาหารได้เหมือนกล้วยน้ำว้านะครับ หยวกก็ใช้รับประทานทำอาหารได้เหมือนกันครับ กลิ่นหอมรสหวาน เนื้อสัมผัสดีครับ เสียอย่างเดียวที่เมล็ดเยอะแล้วก็ใหญ่ แต่ว่าด้วยรสชาติแล้วก็ถือว่าคุ้มค่าต่อการ ที่จะเสียเวลา ร่อนเมล็ดออกเนี่ย ก็ท่านใดสนใจก็สอบถามกันได้นะครับ ฝากกดติดตามช่องด้วย เราก็จะมีอะไรมานำเสนอเรื่อยๆนะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วย แล้วเราก็จะมีผักมีผลไม้มีอะไรอีกเยอะ มันก็จะมีนี่ ตอนนี้ที่ทางเรากำลังเริ่มต้นเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง นะฮะ แล้วก็เราจะได้ทำการลงให้ดู อัปเดตลงเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นช่องน้องใหม่ที่สร้างไว้นานแล้วแต่ก็ ยังไม่มีโอกาสได้ทำคลิปสักทีครับวันนี้ก็เริ่มต้นด้วย คลิปกล้วยนวลแล้วกันครับ เป็นกล้วย ที่หลายๆท่านให้ความสนใจและบางท่านก็ ลงไปว่า ไม่ได้กินกล้วยชนิดนี้มาเป็นสิบปีแล้วนะ บางคนก็กินตั้งแต่เด็กๆจนตอนนี้อายุยี่สิบแล้วนะ บางคนก็ว่าบาง ที่ก็มีเยอะ บางที่ก็หาไม่ได้แล้วเรา มานำเสนอให้ ได้รับชมกัน สำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง มี อะไรแนะนำแก้ไข ในการ ทำคลิปหรือต้องปรับปรุงตรงไหนแนะนำได้นะครับ ยินดีรับฟังแล้วก็ นำไปปรับปรุงขอฝากช่องน้องใหม่ไว้ด้วยนะครับ สำหรับ สวนลำไย family ขอบพระคุณครับ